ในร่างกายของมนุษย์จะมีเลือดประมาณร้อยละ เจ็ดถึงแปด ของน้ำหนักตัว โดยเลือดจะทำหน้าที่หลัก สี่ อย่าง หนึ่ง ลำเลียงสารอาหารและสิ่งจำเป็นไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกาย เพราะการกระจายสารอาหารเดินทางด้วยการไหลเวียนเลือดเป็นหลัก สอง ลำเลียงของเสียจากส่วนต่างๆกลับไปให้อวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียนั้นๆ สาม ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และ สี่ ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ซึ่งหากการไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดี หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูง จะทำให้การเผาผลาญแย่ลง ทำให้เลือดหนืดสูงกว่าปกติ ก่อให้เกิดการสะสมของไขมันตามผนังหลอดเลือดได้ เมื่อตีบตันในอวัยวะที่สำคัญ เช่น หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจและสมอง ทำให้เป็นโรคที่หัวใจขาดเลือด สมองขาดเลือด ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพิการความจำเสื่อม เป็นแหล่งพาหะนำโรค กล้ามเนื้อเล็กลีบ ตลอดจนเสียชีวิตได้ โอลิไลฟ์เทรา พี เก้าสิบ จึงถูกคิดค้นเพื่อให้ผู้ใช้งานมีสุขภาพที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงอันตรายจากการทานยาหลายขนาดที่สะสมกันมาเป็นเวลานาน โดยการทำงานของเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพที่กระตุ้นและฟื้นฟูระดับเซลล์ ระบบเลือด และระบบกล้ามเนื้อ เพียงใช้ สามสิบ นาทีเท่ากับ สิบ ครั้งของการรมยา ยี่สิบ ครั้งของการครอบแก้ว สามสิบ ครั้งของการนวด และการออกกำลังกายต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง โดยผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกันอยู่ สอง ชนิดอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยแม่นยำ และมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากได้แก่ คลื่นพลังงาน พี อี เอ็ม เอฟ และคลื่นพลังงานเทราเฮิรตซ์ หลักการทำงานคือการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา เพื่อใช้สำหรับกับการฟื้นฟูแต่ละส่วนของร่างกายอย่างตรงจุด เข้าไปช่วยในการกระตุ้นร่างกายระดับเซลล์ ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบเผาผลาญและดูดซึมพลังงาน ระบบซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติให้ทำงานในระดับที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งองค์การ นาซา ได้ใช้คลื่นพลังงาน พี อี เอ็ม เอฟ ในการฟื้นฟูสุขภาพของนักบินอวกาศ รวมถึงวงการการแพทย์ โอลิไลฟ์เทรา พี เก้าสิบ จึงได้ความนิยมและการยอมรับประสิทธิภาพและประสิทธิผลในระดับสากล ผู้ใช้จึงประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกของการใช้งาน เพียงใช้เท้าสัมผัสกับแผ่นวงจรของอุปกรณ์กายภาพบำบัดอัจฉริยะ โอลิไลฟ์เทรา พี เก้าสิบ ครั้งละ สามสิบ นาที ด้วยนวัตกรรมของเทคโนโลยีที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดที่ลดความเจ็บปวดการอักเสบ และการยึดเกาะของเกล็ดเลือด เพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อได้ดี แม้กับกล้ามเนื้อที่อัมพาตอ่อนแรง เร่งการฟื้นตัวของเส้นประสาทที่บาดเจ็บอย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและออกซิเจนในเนื้อเยื่อ รักษาสมดุลของระดับคอเลสเตอรอล เร่งการซ่อมแซมกระดูก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แก้อาการชาและภาวะเส้นเลือดขอดได้เป็นอย่างดี เพราะภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็น และที่ยังไม่แสดงอาการให้เราทราบ มีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพได้อยู่ทุกวัน เรารออาการได้ แต่อาการอาจไม่รอเรา คืนสุขภาพที่แข็งแรงให้กับตัวเราและคนที่เรารักด้วย โอลิไลฟ์เทรา พี เก้าสิบ